มีโปรแกรมจะไปทำอาหารที่บ้านน้องคำภู พี่นุยังไม่รู้เลยว่าน้องคำภูเนี่ยไป
ตัวขาว
ได้หมดเลยพี่
เฮ้ยอุ้ย
พี่นุกตัวนี้
นี่ตัวดำเลย
โอ้พี่นุกกินตัวนี้นี่
ตัวนี้ตัวดำๆโอ้
มันแก่แล้ว
ตัวดำมันใกล้จะเป็นตัวไง
ใกล้จะเป็นตัวละใกล้จะบินละ
มือสั่น
อันนี้ตัวดำเลยนะ
ได้
ใส่แว่นน่ะกินหรือยังกินหรือยังถอดแว่นหน่อย
ถอดแว่นหน่อย ไม่มีใครกินเลยพวกเราได้กินพวกแรกเลย
เอาเหรอครับพี่มาหลอกให้ผมกินเหรอเนี่ย คนครับตอนนี้นะครับเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับด้วยมอเตอร์ไซค์ Honda Wave กับ Honda Dream ของต้นเดี๋ยวพี่นุกคุงไปกับพี่ต้นนะครับไป
นี่ครับรถซื้อแกง
จะแรงได้ไง
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงแล้วใครจะแซงก็ไม่ว่าจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกัน
นี่ครับน้ำมันหมดครับกลางทางครับ
พี่นุบิดไม่ขาดเลยอ่ะไอ้
เฮ้ยไม่ขาดเลยเหรอ
ขาดเลยอ่ะ คันเร่งขาดเลยไม่ขึ้นเลย
โอ้
เมื่อกี้เร็วจัดโอ้ ตอนนี้มันก็เข้าสู่เพลงรถบ่มีน้ำมัน
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกันอย่าว่าจังสี่จังสันอ้ายขอโทษหลายๆรถบ่มีน้ำมัน อ้ายหาเงินบ่ทัน
เนี่ยครับ ต้นของเราหมดไหม ไม่เจ๊
ทุกคนตอนนี้ รถเรามีน้ำมันแล้วครับ โอ้
โอ้ รถแรงจริง
รถแจ็ครถแจ็ค รถแจ็คไปแล้วครับขับบนถนนต้องระวังวัวด้วยนะครับ
ใช่วัวเยอะมากนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ไป
ทุกคนครับตอนนี้เราน่าจะเข้ามาถึงใกล้ๆหมู่บ้านที่จะมาวันนี้แล้วนะครับ โอ้เป็นหมู่บ้านทรงแบบโบราณนะครับเป็นอิฐแดงนะครับอันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับ โอ้โหดูเส้นทางแล้วก็ดู บ้านเรานะครับ น้องเลยติดช่วยจะทำให้เราอีก2คน3คนผู้ช่วยแล้วก็พวกเราด้วยนะครับดูเมนูว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ผัดผักหนามนะครับแล้วก็มีต้มไก่นะครับแล้วก็มีปลาโอ๊บนะครับก็มีผักรากชูนี่นะครับ ก็มีปลาทอด ผักกาดดอง ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกันนะครับเพราะว่าที่นี่เรากินข้าวเหนียวนะครับ ลุยครับ กับหมูครับหมูนี่ ทุกคนตอนนี้นะครับ แล้วหลานไม่มาช่วยทำเหรอครับ
ไปซื้อน้ำมันน้ำมันหมด
ร้านค้าในหมู่บ้านนี่เหรอครับ
ใช่
นี่ก็เป็นพี่สาวของน้องคำภูนะครับ
คำแปง
คำแปงคำแปงครับ แต่ตรงเนี้ยคือเขานู่นอ่ะ
ไม่ใช่
ตีนเขานู่นอะคำ
ใส่บอกเบอร์ยาดู บอกเบอร์ยาดูมันออก
นี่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 